ถ้าเป็นไปตามที่ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยเร่งเริ่มเริ่มเร่งในเรื่องของการเอาเข้าเลี้ยงนะครับแล้วเรามีการ ปิดในเรื่องของการส่งออก ในเรื่องของหมู หมูเป็นออกไปเนี่ยนะครับนะฮะซึ่งระยะการเลี้ยงเนี่ยถ้าจะเห็นผลเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาสักประมาณสาม สามเดือนนะครับที่ที่หมูเนี่ยจะเริ่มลงมาแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดหมูเนี่ยที่เราเลี้ยงช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มออกเข้าสู่ตลาดทยอยออกมากขึ้น นะครับมันก็เลยจะทำคิดว่าก็น่าจะทยอยดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแต่ต้องทั้งนี้ต้องอยู่ที่ปริมาณที่เขาเลี้ยง
ตอนตอนนี้ถามที่
กรณีกรณีด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยเป็นเขียงสองเขียงสาม นะครับมันมันจะไปบอกทีเดียวเลยว่าราคานี้ไม่ได้แต่ว่า เพราะว่าแต่ละเขียงเขียงที่หนึ่งเขียงตลาดใหญ่เขียงตลาดเล็กเขียงตลาดย่อยมันไม่เหมือนกันนะครับต้องไปดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูหลักฐานนะครับเพราะแต่ว่าถ้าไปเจอนะครับว่าไปขายเกินเกินกว่าที่เคยขายกำไรเกินเกินมากเกินไปอันนี้ก็ดำเนินคดีตามมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับก็ถือว่าจำหน่ายหมูแพะเกินสมควร นะครับ
ที่ประชุมมีพิ
เรื่องการนำเข้าเนี่ยยังไม่ได้มีการพิจารณานะครับ เอ่อเพราะว่า จะมีผลกระทบกับหลายส่วนหลายฝ่าย ทั้งในส่วนของเกษตรกร ทั้งในส่วนของ ในเรื่องของการตลาดทั้งในเรื่องของ ประเด็นปัญหา อีกหลายข้อ ที่จะติดตามมานะครับขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะปิดทาง ทั้งหมดแต่จะขอติดตามสถานการณ์โดยใกล้ชิดเสียก่อน ว่ามาตรการทั้งหมดที่กำหนดไปนี้ เช่นการห้ามการส่งออกการเร่งดำเนินการตรวจสต็อก แล้วก็เอาเนื้อหมูที่มีอยู่ในสต็อกออกมาดำเนินการป้อนระบบเสียก่อนจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับเสียก่อน ส่วนการนำเข้านั้นยังไม่ได้พิจารณาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะปิดทางทั้งหมดนะครับผมขอตอบเท่านี้ก่อนเพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบกระเทือนอะไรออกไปโดยไม่จำเป็นนะครับ
ระบาด ทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรค อหิวาสุกร คนละขอเน้นย้ำว่าคนละโรคกับ เอ เอส เอฟ นะครับ ก็ณปัจจุบันเนี้ย ก็ขอยืนยันว่าสถานการณ์สถานภาพของประเทศไทยเนี่ยยังยังปลอดโรค เอ เอส เอฟ หรือว่าอหิวาแอฟริกาในสุกรอยู่ นะครับ อาจจะมีบางท่านเนี่ยเข้าใจผิดเพราะว่า วิการรอยโรคเนี่ยคล้ายคลึงกัน ระหว่างโรค อหิวาสุกร กับ โรค อหิวาแอฟริกาในสุกรมีการรอยโรคคล้ายคลึงกันมาก แต่กรมปศุสัตว์นะครับ มีห้องปฏิบัติการในการชันสูตรยืนยัน นะครับ เราเรายืนยันทุกทุกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันณปัจจุบันเนี่ย ก็ขอยืนยันว่าประเทศไทยยังสถานภาพปลอดโรค อหิวาแอฟริกาในสุกรอยู่ครับ แล้วก็ สำหรับการในการดำเนินงานเพื่อให้ให้กลับมาสู่ สภาพปกติเนี่ยกรมปศุสัตว์จะออกกรอบแนวทางในการ กำหนดโซนนะครับกำหนดโซน ในพื้นที่ในการเลี้ยงที่เหมาะสม แล้วก็เกษตรกรที่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของกรมปศุสัตว์ได้เนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องเอ่อ จี เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์เข้าไปตรวจ ดูว่าพร้อมที่จะลงเลี้ยงใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ก็ เราก็จะเปิดจัดเป็นโซนเพื่อให้ให้เลี้ยงต่อได้นะครับ เพื่อ เพื่อให้กลับมาสู่สถานการณ์ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กรมปศุสัตว์มี มี ศูนย์ วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์อยู่ ก็จะ ดำเนินการเร่ง ผลิต แม่สุกรให้เกษตรกรรายย่อยนะครับ เพื่อชดเชย แม่สุกรที่สูญเสียไปครับ ในเบื้องต้นขอแค่นี้ก่อนครับ
กับปริมาณหมูที่จะป้อนเข้าสู่ระบบ ที่ทางกรมปศุสัตว์จะต้องไปเร่งดำเนินการที่จะป้อนเข้าสู่ระบบให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวเลขกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วก็มีความปกติ ซึ่งก็มีระยะเวลาที่กรมปศุสัตว์ก็สามารถที่จะตอบได้อยู่นะครับว่าถ้านับหนึ่งจากวันนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยตะกี้ก็ได้สอบถามกรมปศุสัตว์ก็ได้คำตอบส่วนหนึ่งว่าขณะนี้ก็ยังมีหมูที่อยู่ในระบบอยู่จำนวน เจ็ดล้านตัว โดยประมาณนะครับ
แต่ละรายนะฮะที่ที่พร้อมที่จะปรับระบบการเลี้ยงเพื่อให้พร้อม เพราะว่าถ้าถ้าการเลี้ยงไม่พร้อมเนี่ย เลี้ยงกลับมาใหม่ก็จะมีการสูญเสียเหมือนเดิมนะครับ ก็โอกาสสูญเสียเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นกรมปศุสัตว์ก็จะส่ง
เป็นมติ ในวันนี้นอกจากนั้นที่ประชุมก็ยังได้มีมติเพิ่มเติม ที่จะให้กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานเจ้าของเรื่องโดยตรงในเรื่องของการผลิตสุกรนะครับ เข้าสู่ระบบนั้น ได้เร่งดำเนินการในการส่งเสริม การเลี้ยงสุกร เพิ่มเติมเพื่อให้สุกรมีเพียงพอสำหรับการบริโภคในประเทศโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่ง เมื่อวาน ท่านรัฐมนตรีช่วยประภัตร โพธสุธนและกรมปศุสัตว์ก็ได้มีการประชุมหารือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสมาคมด้วยนะครับ ผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้มีมาตรการในการที่จะเร่งรัดการส่งเสริมการเลี้ยง เข้ามาแล้วซึ่งก็ขอเรียนว่ากระทรวงพาณิชย์เห็นด้วยนะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนมาตรการทั้งหมดนั้นและถ้า มีความจำเป็นในเรื่องใดที่จะต้องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะมาตรการในเรื่องของการที่จะเร่งรัดส่งเสริมการเลี้ยงการที่จะช่วยให้เกษตรกรรายย่อย สามารถที่จะเข้าถึงแหล่ง ทุน ดอกเบี้ย ราคาถูกหรือว่าเงื่อนไขผ่อนปรนเป็นพิเศษอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะสนับสนุนและ จะขอให้กระทรวงคลังได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ รวมทั้งการที่จะส่งเสริมให้ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนั้นได้เข้ามาเลี้ยงในระบบ จี เอฟ เอ็ม ซึ่งเป็นระบบที่มีความ มาตรฐาน และก็มีต้นทุนที่ไม่สูงจนเกินไปมากนักไม่เป็นภาระมากนักถ้าสมมติว่ามี เงินกู้หรือว่าเงินช่วยเหลือสนับสนุนเป็นกรณีพิเศษก็จะเป็นระบบที่สามารถป้องกันโรคได้แล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ประชุมวันนี้ได้คุยกันแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนกล่าวโดยสรุปก็คือว่า หนึ่งเพื่อเพิ่มปริมาณหมู บริโภคในตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่ง ห้ามส่งออกเบื้องต้นเป็นเวลาสามเดือนชั่วคราวและจะพิจารณาต่อไปถ้ามีความจำเป็นก็อาจจะต้องขยายเวลาออกไปอันนั้นก็จะมีการประชุมกกรอีกครั้งหนึ่ง กับสองเร่งขอให้กรมปศุสัตว์ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการที่จะส่งเสริมการเลี้ยงหมูนั้นได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้เลี้ยงหมูเพื่อป้อนเข้ามาสู่ระบบมากขึ้น ให้เพียงพอกับการบริโภคโดยเร็วที่สุดนะครับรวมทั้งมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทุกกระทรวงนะครับก็จะช่วยกันดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ คาดว่าการห้ามส่งออกนี้จะช่วยให้ มีหมูเป็นเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบเพิ่มเติมได้ประมาณหนึ่งล้านตัว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนปริมาณที่ยังขาดอยู่ ก็ ที่ประชุมได้มี มติให้มีการ สั่งการให้ ผู้เลี้ยง ที่มีปริมาณการเลี้ยงเกินกว่าห้าร้อยตัว ผู้ค้าส่งที่ค้าส่งปริมาณเกินกว่าห้าร้อยตัวนะครับแล้วก็ห้องเย็น ที่มีการเก็บสต็อกเกินกว่า ห้าพัน กิโลขึ้นไป ได้ดำเนินการในการแจ้งสต็อก ให้กรมการค้าภายในได้รับทราบรวมทั้งแจ้งราคา เช่นเดียวกัน ในทุกเจ็ดวัน โดยให้เริ่มดำเนินการวันแรกตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ทราบปริมาณ หมูเป็น ทั้งหมด นะครับ ที่อยู่ในระบบรวมทั้งหมูแช่แข็งแช่เย็นที่อยู่ในระบบสต็อกห้องเย็นรวมกันทั่วทั้งประเทศว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อจะได้ดำเนินการพิจารณา แก้ไขปัญหาร่วมกันกับกรมปศุสัตว์และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับโดยในการตรวจสต็อกนี้ กรมการค้าภายในจะทำงานร่วมกันกับกรมปศุสัตว์และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้ได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดกลับมานะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการ จำหน่ายเนื้อหมู ก็ได้กำหนดให้มีการปิดป้ายราคาจำหน่าย แล้วก็ห้ามขายเกินราคาป้ายที่กำหนดไว้ รวมทั้งจะมีการดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการจังหวัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาณิชย์จังหวัดแล้วก็กรมการค้าภายในรวมทั้งปศุสัตว์นะครับ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นผู้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ขายเกินราคา ป้าย การกักตุนหรือว่าการเข้าข่ายกรณีการค้ากำไรเกินควรก็ตาม อันนี้ก็คือ มาตรการที่ เป็นมติ ในวันนี้นอกจากนั้นที่ประชุมก็ยังได้มีมติเพิ่มเติม ที่จะให้กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานเจ้าของเรื่องโดยตรงในเรื่องกกรนะครับ ซึ่ง เป็นไปตามพระบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ซึ่งวันนี้ที่ประชุมได้ พิจารณา ประเด็นสำคัญนะครับ ในเรื่องของ สุกร โดย ได้มีการ หารือร่วมกันกับ กรมปศุสัตว์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ดูแล ในเรื่องของการผลิตสุกรเพื่อป้อนเข้าสู่ตลาด การบริโภค นะครับ ซึ่งได้มีตัวเลข เบื้องต้นเนี่ยพบว่า ในปีที่ ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ได้มี การ เลี้ยงสุกรเพื่อป้อนเข้าสู่ ตลาด หรือว่า พูดง่ายๆก็คือ มีการผลิตสุกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมกันทั้งสิ้น สิบเก้า ล้านตัว แล้วก็ในจำนวนนี้ เป็นการนำมาใช้ในการบริโภคในประเทศ สิบแปด ล้านตัว และส่งออกไปยังต่างประเทศ ประมาณ หนึ่ง ล้านตัว อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ซึ่ง ได้มีการคาดการณ์ว่า สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมี สุกร หายไปจาก ระบบ เหลือประมาณ สิบสาม ล้านตัว จาก สิบเก้า ล้านตัว ซึ่ง เราบริโภคในประเทศเนี่ย สิบแปด ล้านตัว โดยประมาณ เพราะฉะนั้นถ้าผลิตได้ สิบสาม ล้านตัว ซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ย ก็จะทำให้ขาดสุกรประมาณ ห้า ล้านตัว สำหรับการบริโภค วันนี้จึงเป็นที่มาที่ ได้มีการพิจารณา ว่า โดยเหตุที่เรามีการส่งออกไปหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด ล้านตัว เพราะฉะนั้นควรจะได้มีการห้ามการส่งออก สุกรมีชีวิตนะครับ ซึ่ง เป็นเวลา สาม เดือนเบื้องต้นก่อน นับตั้งแต่วันที่ หก มกราคม คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการชั่วคราว แล้วก็หลังจากนี้ก็จะได้มีการพิจารณาตามสถานการณ์ ว่าควรจะได้มีการ ต่ออายุหรือแก้ไขปัญหา ในเรื่องเงื่อนเวลาเป็นอย่างอื่นหรือไม่นะครับ โดยจะได้มีการติดตามสถานการณ์โดยใกล้ชิดนะครับ